เอ้าเฮ้ยมึงอื้ออะไรกันเนี่ยฮะอื้ออะไรกันมึงได้ยินคำสั่งกูไหม ยืน
ทำไมมึงไม่ตีมันเฮ้ย มึงห้อยรุ่นอะไรของเนี่ยดูดิ แม่งรอดเฉยเลยอะ
รุ่น รุ่นหล่อตลอดกาล
หลวงพ่ออะไรปลุกเสก
นะ
หลวงพ่ออะไรปลุกเสกวะ
จุดไปแล้ว
เอาพลทหารรายงานตัวชื่ออะไร
ผมวายุเป็นน้องของพี่อัคนีครับ
เป็นน้องชายของแม่ทัพอัคนี
ใช่ครับ
ใช่ไหม
นี่ใช่ ใช่ครับ
ขอโทษที
อันนี้อุ้ยไม่ใช่
จ่าตื่น
พ่อจ่าเป็นกะเหลี่ยงแน่เลย
หมายเกณฑ์
จ่าตื่นไว้ตัวที
ใช่เปล่า ครับนี่ครับ
โอเคโอเคถือไว้เก็บไว้ แล้วเราชื่ออะไร
ผมชื่อนายนาทีครับเป็นตัวแทนจากบ้านพ่อเฒ่าสนครับ
อ่า
นี่ครับ
นาทีใช่ไหม
ครับจ่าเอ่อแต่ว่าจ่าครับ
ว่า
คือผมอ่ะอยู่กับเมียสองคนวันนี้ผมก็เลยเอาเมียมาด้วยครับสวัสดีค่ะ
มันได้เหรอจ่า
เอาเมียมาด้วยเหรอ
ก็ไม่ต้องรับมันเป็นทหารนี่พาเมียมาได้ยังไงอ่ะ
ครับ เฮ้ยอะไรวะ
คนอื่นไม่เห็นเขาพา
เมียผม
เฮ้ย
มาเลย
ผมห่วงเมียครับ
มันไม่ได้นะ
เมียผมทำกับข้าวอร่อยมากเลยครับจ่า
จริงค่ะ ปกตินี่การที่จะมาเป็นทหารเนี่ยนะ การที่จะมาเป็นทหารเนี่ยเอาเมียมาไม่ได้
เออแต่ว่าผมเอาเมียมาแล้วเป็นอะไรไหมล่ะครับ
อ๋อเป็นแม่ครัวได้
นางนี้ อนุโลมให้คนหนึ่ง
ขอบคุณครับจ่า
เดี๋ยวไปเป็นแม่ครัว
มาเป็นแม่ครัวเลย
จ้า
ว่า
เอาเมียมาเป็นทหารไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
จะได้กลับ
ทำไมอ่ะ
ผมเอาเมียมาครับ
เอาไหนบอกนอนโซฟาแล้วอดไง
คุยกับเขาเอง
อ้าว
เอามาครับผมเอามา
เอามาจริงปะเนี่ย
เอามาดูลิเกหรือเปล่า
อืมไม่ได้มาดูลิเกเอามา
กี่โมง
หกโมงครึ่งครับ
ขยันจังเลยนะพวกคุณ
ตรงโซฟาเหรอ
ไอ้
กี่โมง
ไอ้นี่ได้ยินอะไรไม่ได้เลย
ชื่ออะไรนะ
นาทีครับ
นาที
ชื่ออาทิตย์ครับ
อย่าประเด็นถาม อะไรตีอะไรกัน ทำไมตีไม่ได้เหรอ
ตีได้พี่ไม่ต้องมาดื้อหรอกตีได้ผมให้ตี
ชื่ออะไรนะ
อาทิตย์ นามสกุลบุญประกอบครับ
ไม่ชื่อดีเนี่ย
ครับผม
ไปยืนไกลๆไปอัปมงคลชื่อ อยู่ไกลไป
ใช่ครับ
ดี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 แล้วเป็นน้องของใครไหมอะไรไหม
เป็นน้องของพี่พัสุธาครับ
ใช่เปล่า
โอ้โหเป๊ะ
เป๊ะนะ
ไม่มีผิด
ชื่ออะไรเรา
ดำคันที่ครับ
จริงไหมเนี่ย
ครับผม
และที่เขาล่ำลือกันตรงโซฟาจริงไหม
ไม่จริงหรอกครับ
อ๋อไม่จริงเหรอ
ครับ
ชื่อดำแล้วเราล่ะผู้รูปหล่อ
ดำครับ
ดุนคันไถ
เพื่อชีวิต
ดูกันไหน
เพื่อชีวิตซะด้วย
จากครับจากครับ
ว่า
จากครับไหมครับ
เอาพูดประจามันก็ต้องมีหางเสียงที่บ้าน
จากจากครับใช่ไหมครับ
มันก็ต้องครับดิครับผมครับอะไรเงี้ยทำไมอ่ะ
จากดูอึดอัดนะครับ
ตอนแรกไม่อึดอัดหรอกพอเจอไอ้กีตาร์ครับทันที
อ่ายืนเรียงแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง
อย่าไปคายลิ้นทิ้งก่อนไหมครับ
ยืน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  พลทหารมีคนนับ
หนึ่ง
สอง
น้ำ
ดี
อ่ะ
มึงเป็นทหารกันไม่ได้หรอกมึงไปมึงก็ไปตายกัน
ทำไมนะ
อิผาย
อะไรใจเย็นๆสิครับ uncle
มึงนับกันมึงยังไม่เข้มแข็งกันเลยวะ มึงขำอะไร
ขำสิวันนี้มึงเล่นลิเกแบบนี้
เออจ่าเป็นไรเนี่ย
มันจะมันจะเผลอด่าไงแต่ว่าเฮ้ยตึ๊บ
ผมไม่เข้าใจจ่าเลยวันเนี้ย
นับให้มันเข้มแข็งหน่อย หนึ่งสองสามสี่ มึงทำอะไร กูลอยกูโดนฉีดวัคซีนมาสามเข็มเนี่ย นับให้มันเข้มแข็งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เข้าใจไหมครับ
ครับ
นับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ไป
ครับจ่า
มึงต้องให้กูพูดกี่ครั้ง มึงไม่คิดจะแบ่งชาวบ้านชาวช่องนับเหรอฮะ
ครับเหม็นครับจ่า
อย่าตลกกับกูให้มาก อย่าคิดว่าเป็นหัวหน้าแล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึง และที่กูตีมึงไปเมื่อกี้ ขอโทษ นับไป
หนึ่ง
สอง
ตาย มึงตาย แล้วไหมให้มันดังๆ
หนึ่ง
สอง
สาม
ไม้ตัวนี้จ่อที่ปากใครคนนั้นนับ กูคุยกับใคร
ครับ หนึ่ง
สาม สี่
สอง
สี่
สอง สองสามสอง
จะต้องหรือสองจ๊ะ
เห็นพวกพี่ชอบไปกันครับ
ไปตามไอ้บิ๊กกลับบ้าน
สาม
หนึ่ง
สี่ ไม่ได้แดกกูนะ สี่ ไม่ได้แดกกูนะ ไม่ได้แดก
ไม้ไม่ใช่ไม้
ครับ
อันนี้จ่าจะให้ร้องเพลง ร้องเพลงอะไรก็ได้ที่มีสัตว์อยู่ในเพลงเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ยังไงแก
ปฏิบัติ
และเธอว่ามันจะดีไหมถ้าเธอมากดไลค์พระเอกลิเก มันคงจะดีต่อใจถ้าเธอมาดูไลฟ์พระเอกลิเก ลองเข้ามาไปใน TikTok พร้อมกดหัวใจไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลเชิญมากดไลค์พวงมาลัย support สวมกอดกันแบบออนไลน์จะไกลจะไกลก็ได้กอด support กันแบบออนไล สุดยอดไหมครับอาจารย์
สุดยอดมากแล้วสัตว์มึงล่ะ มีสักตัวไหม
ไม่มีครับอยากโปรโมทเพลง
หรือมึงมา
ฝากเพลงครับ
มึงมาโปรโมทอะไรมึง
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตลิเก on air ตอนซีดแน่แม่จ๋า พรุ่งนี้ขายบัตรนะครับจาก
กี่โมง
สิบโมงเช้าครับ ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเซเว่น
จริงไหมเนี่ย
อีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยหรือที่ดับเบิลยู
อีเลฟเว่นนั่นช้าง
ดับเบิลยู อีเลฟเว่น เอ่อ ดับเบิลยูดับเบิลยู
แล้วเขาไป
ออทิคเก็ต ดอท คอม
ที่ไหน
ไปไป
คอนเสิร์ตเขาเล่นที่ไหน
ในห้าง
ที่ไหนล่ะ
ก็ในห้างก็ไปหาห้างเอาสิ เมกะบางนา
ไม่กะบังเหรอเขาเล่นเซ็นทรัลไอ้ที่หอย
ใช่ไหมใช่ไหม ก็หัวหน้าบอกเมกะกูจะรู้ไหม
เขาหลอกมึง ถึงว่าที่ผู้หญิงหลอกเรื่อยมึงอะ
ใช่เหรอครับจ่า
ใครพูดอะไรก็เชื่อเขาไปหมด
กูจะร้องไห้พอแล้ว
โอ้โหเพื่อนกันจริงๆ ไม่อยากไปเชื่อโดนผู้หญิงหรอก
รับบทบาทเจ้าน้ำตาเยอะ ไปยืน
อ่ะ
อะไรครับจ่า
ไกลๆ
เปล่าเปล่า
ฮะ
เปล่าจ่าจ่าลืมเรื่อง
ครับ
พลทหาร
อ้าว
เอ้ย
กูถามที่จริงเรื่องนี้ใครขอวะ
เจ้าภาพไง
เอาขอ
ที่หลังมึงก็ให้แม่เขาขึ้นมาเล่นด้วย
แล้วไม่ได้เล่นมานานแล้ว
เขาจำเรื่องได้กูยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
จำไม่ได้จำไม่ได้
เอออ่ะ
จังหวัดที่มีสองพยางค์เอ่ยมาหนึ่งจังหวัดเข้าใจไหมครับ
ครับ
ปฏิบัติ
อ่างทอง
อะไร อะไร
ยุทธยา
มีที่ไหนอยุธยา พระนครศรีอยุธยามันกี่จังหวัด
ระยอง
เออ
พิจิตร
เต็มรัก
มึงไปยุ่งกับเขาทำไม
เนี่ยเต็มหูเลย
กูเอาจังหวัดสองพยางค์
กระบี่ เอาตีกูได้มีนะ มึงยิ่งหลอนยาอยู่ด้วยมีกระบี่อ่ะ
กูไม่เถียงอะไรเลย
แม่งมาวัคซีนจะตีอย่างเดียว กระบี่
สองพยางค์
กรุงเทพ
ได้เหรอ
เก่งมาก
เอ้า
กรุงเทพไง
รอดได้ไงวะ
อะไร
จังหวัด ที่มีสามพยางค์ปฏิบัติ
พัทลุง
ลพบุรี
เพชรบุรี
บางคูรัด
กูเอาจังหวัด
เพชรบูรณ์
สามพยางค์
กทม
เก่งมาก
ใช่เหรอ
สุดยอดคิดไวด้วย
ใช่
ได้เหรอจ้ะ
ได้ดิเดี๋ยวถึงจ้า
ในความตลกต้องมีความฉลาดด้วย
จ่าจะถาม
ไอ้นี่เขาไข่อยู่ ไปยืนตรงลิ้นปี่กูอยู่ได้
ไม่ห้อยมั่งนะมึงโชคดีวะ
จ่าจะถาม เอ่ยชื่อศิลปินที่ชื่นชอบที่อยู่ในศรรามน้ำเพชรมาหนึ่งคน
ครับ
ปฏิบัติ
แบงค์ศรรามครับ
น้องบิ๊กอเนกลาภ
ใช่เขาไม่คิดจะชอบใครนอกจากผัวเขา
เฮ้ยเขาเป็นผู้ชาย เออ ชอบใครพยนต์ ชอบพยนต์ไหม
ไม่ใช่
อ๋อเขาไม่ได้อยู่สอนราม
คนละคณะกันครับ
เอ้า ต่อก็ไปสิสุเทพสีใส
ชอบใคร
แบงค์สอนราม
เอาใจหัวหน้า ชอบใคร
เอ็ดปาชยา
เราชอบน้องเอสเหรอ
ต้องเอาใจหน่อยครับระยะสุดท้ายแล้ว
เอาเขาเป็นไรอ่ะ
หลายโรคครับ
เขาเขาก็ดูแข็งแรงอยู่นะ
ทุกวันนี้เขาอยู่ได้เพราะยาครับ
หรอ
ครับ อยู่ได้เพราะอียาครับ
เออไม่ใช่ของกูนั่นแหละ
เออ
ของจ่า
หุบปาก
จะว่าจ่าขำอะไร
เดี๋ยวโดนชื่อเขา
มึงออกอาการเองมึงไม่ต้องไปบอกใคร ซิปไม่รูดครับจ่า
ขอบคุณมากที่รู้ให้
สุดแค่นี้
ใช่
โหจ่านี่ครับจริง
ไอ้จ่านะ อ่ะเอ่ยชื่อมาหนึ่งคนที่ชื่นชอบ
ๆลุงป๊อกครับ
อ่ะทำไมชอบลุงป๊อกอ่ะ
ไอ้แกแกชอบเที่ยวครับ
เที่ยวอะไร
เที่ยวที่มึงพาไปอ่ะพี่
นู่นต้องถามหลานรักเขา
หลานหลานรัก
วนมาคุยแกเอาเอา มึงก็ไปที่อื่นสิ
เออ
กูยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยมึงนี่ร้อนตัวนะ
มึงอัพกูจนกูจะไม่มีหน้ามองวงคันที่แล้วเนี่ย
มา คนที่ไม่ชอบ
คนที่ไม่ชอบเอ่ยชื่อมาหนึ่งคน